คุณรู้ภาษาจริงไหม
你好，是叫吗？是
你玩什么
这么行什么行？
啊？
是叫吗？是小说谢谢。
คุณพูดอะไรนะผมไม่เข้าใจ
เล่นไหมครับ
เป็นคนไทยไหม
เป็นคนไทยครึ่งหนึ่งคนจีนครึ่งหนึ่งครับพอดีเป็นลูกครึ่ง
พี่ชื่อ ตาจง
อ๋อผมชื่อชี่หยอนะ
พี่เหรอ
ไม่มีใครช่วยกูเลยเย็บมั้ม
แม่งคนเยอะขนาดนี้ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ
ไม่มีใครช่วยกูเลย
แม่งวิลล่าเอ้ยมึงเล่นควยอะไรเนี่ยลาตาเล่นก็ชนะนะ อ๋อ เดี๋ยวสูงมึงต้นตายนะทางอย่างนี้
ส่งตีส่งตี เอาอยู่เอาอยู่ส่งตี
ไม่ไหวใช่ไหมแม่งแม่ มึงไปทางอะไรเนี่ยโอ้โห้
โอ
แม่มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกกูบอกให้วิลล่าทีมเราก็ไอ้สูนี่ทางควยอะไรได้เนี่ย
เออมึงทางขวางอะไรได้วะมึงทางควายอะไรไม่ได้เลย
เอาเลย
ส่งตีตีบ้าไหมส่งตีเกิดขึ้นมาตีบ้าไหมเนี่ย
คนจีนอยู่ประเทศเราผมไม่เคยมาไทยเลยครับ
มาไทยไหมล่ะข้ามโค้งมาว่ายน้ำข้ามโค้งมา
อ๋อได้เหรอ
ได้ว่ายน้ำมาเลยเดี๋ยวไปลักเดี๋ยวไปรับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คนจีนเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่คนจีนครับ
อ๋อพูดภาษาจีนได้ไหมครับ
คุณรู้ภาษาจริงไหม
พอดีผมก็เรียนภาษาจีนมาเหมือนกันนะครับ
อ๋อ你好你好
你好是叫吗？是
你玩什么
这么行什么行？
啊？
是叫吗？是小说谢谢。
คุณพูดอะไรนะผมไม่เข้าใจ
เล่นไหมครับ
เล่นแต่คุณเล่นตำแหน่งอะไร
อ๋อผมเล่นได้หมดครับ
อ๋อ
คุณเล่นตำแหน่งอะไรนะครับคุณจีน
เราเล่นเอาแรงครับ
อะอะไรนะ
อกแรง
โออ๋อ offlane
เราพูดภาษาไทยไม่เป็นนะ
โอเสียรู้สึกไปเลย
อ๋อ进去进去
ซูเซียมาซีสง
เป็นคนไทยไหม
เป็นคนไทยครึ่งหนึ่งคนจีนครึ่งหนึ่งครับพอดีเป็นลูกครึ่ง
เป็นคนอะไร
คนไทยคนจีนผสมกันครับ ชื่ออะไรเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยออก
ที่ชื่อ ตาจง
อ๋อผมชื่อชี่หยอนะ
ที่เหรอ
เล่นอะไรดี
ลิงก็ได้เนี่ย
ดิงดอก
อ๋อดูสิทิ้งเขา มีแต่ คนคือเข้าเนี่ยหมดทุกคนเลย
เออซีคงมาจีโมมา
อะอะไรนะ
เอเชียวซีโมเซมิจี
你说什么？
โจเจมาเซ
你好。
โจ
哦，你不会说也不用说了，说说泰国话。
ซูซีทามาซีซูเสียไปสิ เออเป็นจีนใต้เหรอครับเนี่ย
ใช่คุณรู้ได้ไง
เอามันก็ขึ้นภาคใต้ทั่วโลกพนันนะ อุ้ยเจ้าเจ้าหมอซีไม่สมมติสมมติ
พูดอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่เข้าใจเลย
ก็โอ้โห ก็บอกพูดภาษาจีนเป็น
ใครบอกให้มันพูดอย่างนี้ อันนี้มึงผีผ้านะ ใช่ไหม
ใช่ชื่อโม
ไม่ใช่พูดอย่างนี้ภาษาจีน ผมไม่เคยได้ยินว่าคนไทยรู้ภาษาจีนเนี่ย
คงไทยคนในคงไทยเราสิง โซเน่โซเน่โซเน่ ตีชงขอคลิปด้วย ขอเรียกได้ไหมตีชงโอ้ ญาติกันหมดเลย
แม่งเบ้งแม่งให้ตัวไม่เฮงเลย
ถ้าตัวไม่หิ่งเลยเหรอ เอามังกรนี่มังกรนี่
เอามากองกลัวดัก
มึงเอาสิมึงมาแล้วจอยกูเลยนี่
เป็นไรนะมาเป็นไรนะเอาเลยเอาเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ที่เราเยอะเนี่ย
กูกลัวกูตายแล้วเนี่ย มาทีมเราเยอะที่ไหนมันไม่มีเลย โซเมเซโมโซมาสิมีสิเจ้ามา
ใช่ไหม
สวย
โอเค ได้ก็ได้แล้วมังกรก็ได้แล้วได้หมดเลย
ไม่มีใครช่วยกูเลยเย็บมั้ม
แม่งคนเยอะขนาดนี้ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ
ไม่มีใครช่วยกูเลยกูเหลียนร้อนเลยเมื่อกี้นี้กูก็เล็งหัวมุนอยู่
ไม่ช่วยอะไรอยู่
เฮ้ยมึงไหวไหมส่งตีส่งตีมึงไหวไหม โอ้สุดยอดเลยส่งตีกู ส่งตีได้ยินไหมส่งตี
อะไร
นึกว่าไม่ได้ยินเน็ตหลุดเมื่อกี้
ได้ยิงอยู่ทางไล่
โอ้นี่มาช้างนี่ มันได้อยู่ในป่านี่ ส่งตี
ดูสิ
ดูอยู่
โป้งเลย
โอ้กดเป็นลูกกันเลยส่งตี
แม่งกูพวก
ส่งตีส่งตีตายแล้ว โอ้โอ้ส่งตีขาป้อมมันส่งตีส่งตีกูตายเลยส่งตีส่งตีกูจะเหลืออะไรเนี่ย
ไอโอ้โหเกินนิดเดียวเนี่ยคุย
คุย
มาแล้ว
มาคุยเนี่ย
เก่าเลย อดังทำไมเจ็บขนาดนี้วะ
อะดังเนี่ยอะดังเนี่ย
แม่งตาฉีกครั้งเลย
สี่ครั้งเนี่ย
ต้องกลัวนะเบคแม่งมันไม่เลงนะ
แม่งมันส่งซี่มาซีนิว
ไม่ไม่เลง
มาแรงเนี่ย
ทั้ง ทั้งสกิลหมดก็ทำให้เราไม่ได้เลย
ใช่นะกูตายก่อนนะ กลางเนี่ยส่งตี
เราก็เอาขี้ก่อนนี้
โอ้ชี้กัน มึงได้ใจใหญ่เลย
แม่งเบคแม่งกลัว กลัวกู แม่งวิลล่าเอ้ยมึงเล่นควยอะไรเนี่ย ก็ไม่กัน
มึงเล็งควงอะไรอะชงตีมาตีมังกรชงตี ชงตีมาอะไรนะ
มาเลยมาเลย
สวยเลยชงตี
มาเลยไม่ต้องกลัวเอาเลย ไม่มีใครมาหรอก
ชงตีป้อมบนแต่ชงตี
ไม่เป็นไรมึงไม่แตกหรอก
ชงตีมาดิชงตี
ไปมึงมีวิลล่าก็อยู่ที่นั่นแล้ว
สวยชงตี
แม่งป้องกูไม่แม่ง กูนะมึง
ไม่เป็นไรชงตีปล่อยเลย
ไหนแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง เอาป้องกูเลยเหรอคอย
บะคุย
กูเจอเบนแมงนะแม่งออกมาอีกละควายนี่
ชงตีมาไหมชงตี
เดี๋ยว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 เอาเลยไม่ต้องกลัวเอาเลย
ชงตี
เอาเลย
สวยเลยชงตี
เอาป้องเลย แม่งเมืองบอกเลยเอาได้ก่อนบอก
ตีเคิร์ดนะชงตีแกนกลางก่อนชงตี
อ๋อ เอาอยู่เหรอ เอาก่อนดี
มาดิชงตี
มัน มันยังมีอันตีไหม
ไม่มีชงตีไม่มีเอาเลยชงตีไม่มี
ไม่มีก็ต้องตายครับ
ใส่เลยชงตีเอ็นไงชงตี ชงตีมาของแท้
ป้องเลย แม่งเอ็งโซนี่มึงอย่าเอาป้องกูหรอกคอย
ชงตีว่าชงตีชงตี
อย่า
เฮ้ยอย่าทำชงตีกู
เอาเลย
ชงตีกู
เอาเลย
ชงตีเยอะชงตีชงตี
เฮ้ยโอ้
ชงตี ชงตี
ไปละไม่ไปละอ๋อจริงๆไปแม่งแน่มึง ตายนะ
ชงตีโจเจอเข้าไปดิชงตี
แม่งป่าเนี่ยทำไมนี่เลี้ยวจังเลยวะ
ฮะ
นี่เดียวก็ตาย
ในกลางก็ชงตี
แม่งแม่งวีล่านี่
ชงตีโดนดึงนะชงตีชงตีชงตี
พงเอาป้อกอง
เอาปองแน่ชงตีโอ้ตัง2,000แล้วไม่ได้ซื้อของอะไรเลยตายแล้วกู
แม่งมันหลอกมึงมาเอาประเด็นของกูไปเพื่ออะไรเอาเลยวีล่าเอาเลย
เออ
วีล่าไปที่ไหนแล้ว
เออ ชงตีเอาชงตีเออ
ไง
ชงตีแบกเกินนะ
แม่งจึงคงเจอคนอย่างนี้
ฮะ
ลาตาเล่นก็ชนะนะ
อืม
ใช่ไหม
อะไรนะ
ของว่า เจอทิ้งเขาอย่างนี้คง ตาก็ชนะได้นะ
ของทิ้งก็ชนะ ชงตีพูดภาษาอะไรชงตี
ไม่รู้หรอกเบ้แม่งต้องตาย ไปแม่ง
ช่วงตีคนจีนยิงมันอ่ะ
เราพูดภาษาจีน เราพูดภาษาจีน
โอ้เสียงสงสีสี ส่งตีมั้งได้ส่งตี
โอ้อดังนี่ทางควยได้แม่ง
เออ
โอ้กูจะตาย จะตายกูจะตายกูจะตาย บัดแดงมึงไปแล้วนะ
บัตรแดงบัตรแดงในส่งตี เอาส่งตีเอาบัตรแดงไปกินแล้ว
เราไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ทีมตรงข้ามเอาไปนะ
เอ็งโซทางอะไร
ไหวไหมส่งตี
หนัก
เอาตีจิ้มเข้าไป
ไว้อยู่ไว้อยู่ ไว้อยู่ไม่เป็นไรแค่นี้เอง
โอ้แค่นี้เองอะทำอะไรส่งตีไม่ได้หรอก
โอ้โหมันแดงของกูเนี่ย
บับแดงของกูอีกแล้ว บับแดงของกูแล้วส่งตีสองตัวซ้อนเลย
มึงไม่บอก ให้กูให้มึงละ
เอาดิส่งตีเข้าไปตายส่งตีส่งตี
เอาน้องไปจ่ายเลยไปจ่ายเลย
ส่งตีไปเลย
เอาเลยเอาเลย เอา
จาวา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 
เอาเลย ไป ไปโอ้แม่มาละ
ส่งตีเอาดิส่งตีส่งตีเขาเลยส่งตี
เข้าไปไหม
จิ้มเข้าไปส่งตี
ไปไหนละไม่เฮงเลย
ไม่เฮงมันนี่เนี่ยมันอยู่กลางนะส่งตี
โอ้ยจะตายละจะตายละ
โอ้ส่งตีลาดเกิน คลิปเล็กคลิปน้อยส่งตีลาดอะ
ไม่เป็นไร เปล่ามังกรดิ
มังกรนี่กำลังไป
เบ๊เบงต้นตายนะ มึงต้องตายไหนควายโอ้สิผ้า
ไม่ตาย
ตาย ล็อกกอกสกิลสองไม่ทางเลย
ตีมังกรช่วยเลยส่งตี เร็วๆมังกรจะตีตายแล้ว
สามตัวเนี่ย โอ้ป่ามาละไม่ต้องกลัว มึงมาดิ
เฮ้ยเอา
โอ้โหแม่ง
เฮ้ย เอามาตีได้ไงส่งตี
ถ้าได้ไงเนี่ย แม่ง
ไม่ได้กดพอดีเลยเมื่อกี้ส่งตี
โอ้โห แม่งแบ็คไม่เอาเอฟสุดทางได้อยู่
ส่งตีมาแล้วส่งตี
แม่งทางอะไรเนี่ย
เออทางอะไรอะ ถอยท้อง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 
ปลาเขาทำได้ไงเนี่ยมันก็ ไปเลย ไปเอลสูมันกลัวอะไร
โคตรงงเลยส่งตีเมื่อกี้
เอ็งก็เบื่อไอ้สูเลย
เออเบื่อไม่ถูก
อ๋อมึงขอโทษตรงนี้มึงไม่ทางแล้วควาย
เออ เมื่อทางแล้วพิงมาแล้วพิงข้าวแล้ว รถตอนนี้มึงซาไปแล้วมึงมาทางแล้วส่งตีไปส่งตี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ส่งตีส่งตีมันโดนแล้วส่งตี
ไป
ส่งตี ตายแล้วส่งตี
ไปแล้วไปแล้ว ใช่เหรอ
ส่งตีตีทีเดียวหัวแตกเลยส่งตี
อ๋อมีแค่เม็ดแค่นี้เองเหรอต้นไตนะไปไหนแล้ว
ไม่แช่งเลยไม่แค่นี้ชงตีจิ้มเข้าไปชงตีอ้อชงตี
โอ้ใบแมงมา
ชงตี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 
เดี๋ยวสู้
มึงวางแถบดิ
ผมไม่ทันอะไรเลย
มึงวางแท็กเลยมึงวางแท็กเลยอ่ะ ชงตีไปเอาดาร์กไปชงตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
ผมลบ ลบใบแมงมาก่อนใบแมงทางไงก็จะมาที่นี่นะ
เราแบ็กแมงไหนชงตีไม่มีใครมาแล้วชงตีอยู่เนี่ย
มากำลัง คนเดียวก็ได้เนี่ย
โอ้ไม่ได้ชงตี damage ไม่พอ
โอ้เอาเลยเอาเลย
ชงตีไหวไหมชงตี
เป็นโซ ว้ายทำไม่ไหว
ฟาร์มอยู่เดี๋ยวจบเกมค่อยออกไป
เห็นคนก็ไปจากเลยนะมีฟิกเกอร์ไหม
เข้าไปจากเลยอะ
ไม่มีเลยเนาะ อ๋อรอก่อนรอก่อน
ชงตีมันอยู่นี่สองตัวเลยชงตี
รอก่อนรอก่อน ที่นี่มีส่วนตัวนะ อ๋อ เดี๋ยวสูงต้นไตนะทางอย่างนี้
ชงตีชงตี เอาอยู่เอาอยู่ชงตี
ไม่ไหวใช่ไหม
ไหวไหวชงตี
เอาอีก
ชงตีเรียบร้อยชงตี
อ๋อ
เก๊กสองเลยส่งตีเอ๊ะตัวที่สามแล้ว
ก็เราก็ไปเอาพุ่งเลยโอ้โห โอ้โหแม่ง
อะไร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 
โอ้ย
อะไรอะไรไปอะไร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 ไป
ตรงโคตรแรง
อะไรไปอะไรอะไรอะไร
เอาเลยเอาดังจัดเลยจัดเลย
อะไรอาดาจ้าอาดาอาดาจ้า
เอาเลยเอาเลย
อาดาจ้าเรียบร้อย
เอาเลยสวย
สวยสวยสวย จีแล้วอะไรอาดาจ้าแล้ว ขอบูขอบูขอบู
แม่งแม่กูเนี่ยทำอะไรได้เนี่ย
เอื้องทางอะไรนะ
ไม่ได้
ส่งตีย้อนอยู่เนี่ยส่งตี ตายแล้วมึง
แม่งเอลสูมึงกลัวอะไรเนี่ย
ส่งตีมีศพส่งตี
มึงกลัวอย่างนี้ไม่ได้นะ อะไรเนี่ยมาเอาได้ก่อนดิ
ส่งตีส่งตีบูอยู่ส่งตี
ไป
เป็นไงส่งตี
แม่ง ตีป้องเลยตีป้องเลย สามตัวได้กลัวอะไร
จะจบหรือว่าตีไอ้ห้องส่งตีจบเลยนะส่งตีไล่มันเลยเนี่ยตายแล้วเนี่ยหนึ่งศพแล้ว
เนี่ยเขาไปไหนเนี่ยโอ้โหยองคนแรงโอ้โหโอ้โห
ตายแน่มึง ควงแล้วกูรู้สเต็ปมึงกูรู้สเต็ปมึง มึงควงว่าวมึงควงว่าว มึงควงว่าว กูบอกเลยมึงตายมึงตายมึงตาย ตายมึงตายมึงอะ
มึงเกือบตายนะ
กูไม่เกือบตายแล้วชงตีกูชิวๆเลย
แม่งเอ้ยควายเอาดักไม่บอกกู
มึงไม่ดูแมปเองหรือเปล่าชงตี
ไม่รู้ไม่รู้
ขอบูนะชงตี
มึงดูไหมเด็กตัวนี้ไม่อยู่ที่ไหนไปหานะ
ไม่รู้ดิกูจะรู้ได้ไง
มึงไม่เห็นเหรอ
อยู่บงนะชงตี
เห็นแล้ว แม่งหนีไปไหนล่ะมาเห็น
หายตัวแล้วชงตี
แม่งมันเราก็เอาเลยไม่ต้องกลัวเกือบตายนะมึง
นี่ชงตี มึงไม่วางธงวางแท็กเลยอะเอซุ
โอ้โห แม่ง
มึงจะเห็นไหมล่ะมึงไม่วางธงวางแท็ก
เสียสู้ ยิงยงดิ
มึงวางแท็กดิเอซุวางแท็กหน่อยดิ เอ้ยมันฟิกแล้วเอ้ยชงตีมันฟิกแล้วชงตี ชงตีจบเลยชงตี
มีคิกไหม
มีเด็กชิกชิกเต็งโตโตยังไงเลยชิกนี่ แหวงกากนี่ชงตี
เข้าไปเลยโอ้โอ้โหยง
โอ้โอ้กูตายแล้วชงตี
เป็นไรไม่เป็นไรโอเคดีเอง มันเราก็ ทำตัวก็ตายโอ้แม่งเกือบแล้วเนี่ย มีป้องกันตาย
ปองกระต่ายชงตี
ถ้าไม่มีป้องกันตายมันเราก็ตายนะ
โอ้
มันเราไม่ได้ออกบอกเนี่ยโอ้ไอ้สุดแท้ ยิงอีก
มันจะตายชงตี ชงตีกูโดนชงตีชงตีกูโดนควงชงตี
ตาย
ชงสวยชงตี
อย่าให้มันทำตัวเอาเลยเอาเลย
โอ้โหชงตีกูสับของไม่ทันเลยชงตี
ทางคอยอะไรเนี่ย แม่มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกกูบอกให้ แม่งแม่มึงเป็นประธานอะไรเนี่ยโอ้โห้
โอ
แม่มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกกูบอกให้
มึงให้ไปว่าไปกับตาเลย
โดนดิกุนยงยงทางอย่างนี้ได้ไงวะมึงดูได้ไงกูอยู่ที่นี่
เออมึงรู้ได้ไงมึงแฮกมาแล้วส่งตีมันเข้ากลางเลยส่งตี
ตามไป โอ้ยเฮียป่านี่จะทาง
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะติดเคียว โอ้โหกูก็ กูทำอะไรกูก็ไม่ได้รู้ส่งตี ส่งตีโอ้โห2-1เหรอส่งตี3-1เหรอ
วิลล่าทีมเราก็ไอ้สูนี่ทางคอยเราได้เนี่ย
เออมึงทางขวงอะไรได้วะมึงทางควายอะไรไม่ได้เลยส่งตีรอบไปแล้วส่งตีเฮ้ยมันมาวะ
อย่านะอย่านะ
ชิบหายแล้วชงตี
เข้าไปเลยไปเอาป้อมเลย
ชงตีย้อน
แม่กำลังมา แม่กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยชงตีไปจบเลยชงตี
แม่กลับบ้านแล้ว แม่งมึงอย่าทางกูควายมึงอย่าทางกูโอ้โหเบนแมนก็มา
โอ้โหย้อนกูย้อนไม่ได้อีกแล้วสวย นั่งแหละนั่งแหละ นั่งแหละชงตีจบเลยไหมชงตีชงตีจบเลยชงตีชงตีคลิปตีบ้าชงตี
เอาเลย
ชงตีตีบ้าไหมชงตีเกิดขึ้นมาตีบ้าไหมนั่นเลยชงตี
เอาเลย
โอ้ไม่ได้ชงตีนี่กูไม่ชนะเลย โอ้ชงตีแบกจัดเลยอะต้องชี้ไปคงที่ไหน
คนจริงอยู่ประเทศลาว
คงจริงอยู่ประเทศลาว
มาทางาน
เอามาเล่งเซิร์ฟไทยได้ไง
ก็เราก็ดูนางจริงที่นางไทย
ดูหนังไทยก็เริ่มมาเล่นเซิร์ฟไทยได้
ใช่เราเป็นคนจริงแต่ว่ามาทำงานอยู่ลาวเนี่ย
โอ้อยู่สปป.ลาวนะ
ใช่
ไม่มาอยู่ไทยคาไทยคาแรงเยอะกว่านะ
โอ้โหผมไม่เคยมาไทยเลยครับ
มาไทยไหมล่ะข้ามโค้งมาว่ายน้ำข้ามโค้งมา
อ๋อได้เหรอ
ได้ว่ายน้ำมาเลยเดี๋ยวไปลักเดี๋ยวไปรับ
เราไปกินข้าวก่อนนะ
เอาได้เลยไว้เจอกันใหม่
9 โมง9 โมง
9 โมง9 โมงแรงได้เลยแอคเพื่องไปเฮงไหมแอคเพื่องไปแล้วมึงอกตรงชี้ครับตรงชี้รับบันุวะสรุปตรงชี้ไม่ใช่คนไทยจริงๆนะครับตอนแรกก็นึกว่าแกล้งผมผมก็ไม่คิดว่าผมจะไปเจอคนจีนอะไรเนี่ยครับแต่ผมเล่นไปด้วยทั้งหมด4เกมผมก็เลยแบบเอ้ยทำไมพูดไทยไม่ชัดวะผมก็เลยถามแบบสาระเลยนะครับไม่แบบกวนตีนนะครับแต่ตรงชี้ไม่รู้หรอกว่าผมชอบปั่นชอบกวนโอเคคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำเชียร์นะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้า